ไปเบิ่งคนเก็บสายบัว
เอามา
เฮ็ดหยัง โอ้ยาวคือบ่เอา เฮ็ดหยังครับ
เอาไปแกงใส่ปลาทูกิน
เด้อใส่แนวอื่นบ่ได้บ่ โอ้เสียงเริ่มเสียแล้ว
เป็นหยังวะ
จักโควิด
ไปไกลๆไปแล้วพี่เจ้าเด้อเด้อ
ขี้กระเทอะซื่อดอก
หมู่บ้านหมอลำโอ้ยบ่ม่วนบ่ม่วน
อยู่ไส
รถแห่อิหยังของเพิ่นน่ะ จะหาจ้างมาอีกเทื่อ
อยู่ไส
นี่
บ้านหนองหมอ เดี๋ยวมันบ่ได้ไปเบิ่งนำกัน
อย่าหาจ้างมาเด้อ รถแห่แบบนี้บ่ไหวบ่ไหว เอาสังกะรีมาม่วนกว่านี้อีก
โอ้ยฮอด30,000ได้ซอสร้างแล้วนั่น
จักบาทอะนะ
30,000
โอ้เอาซอสร้างมาสักขอ30,000บ่ได้สิไปเอายาบ่แค่พอกินข่อยเขานี่เลย
เก็บหลายๆกินน้อยๆ เป็นจั่งใด
เอาให้สี่คนเลยนี่ แม่ผันแม่
แฮ่ง
แม่น้อย
แฮ่งเก็บแฮ่งเกิดอยู่ บ่มีตาย
มันขึ้นคักกว่าเก่า
สูบน้ำจนแห้งแล้วมันแฮ่งขึ้นมาใหม่
มันพอแกงบ่ครับ
เดี๋ยวมันก็หด
ฮะ
เดี๋ยวมันก็หด
หดอยู่ติ มันกันน้อยๆ มันก็กินทางพุ่น เป็นไงครับ ดีท้ายโหดท้ายโหด
ตามติดชีวิตคนรักสายบัว
ยายน้อย ตามติดชีวิตคนรักสายบัวพะนะ ถ้าเอาข่อยไปว่าข่อยรักสายบัวไหม
มันก็รู้ตัวเนาะ
<laughs>
พูนอยู่อุ้มพูน
น้ำมันก็ถึงเขาเห็นสิ
ฮะ
น้ำก็ถึงเขา
ตื้นแต่บ่ได้เอาน้ำใส่จักเทื่อ ปลาหลายๆก็เอาไปกินบ่ได้เด้อปลา
<laughs>
เลี้ยง เพิ่นเลี้ยงข้าว มันหว่านข้าวแล้วเพิ่นเลี้ยงไว้เด้ ทันได้ให้มันเกิดเด้ หว่านเพื่อปีหน้าเด้ เอาน้ำใส่หลาย
ถ้ามันปลูกผักบุ้งอะ ผักบุ้งแก้วอะ ดีนะ
แต่ผักบุ้งนาก็ขายตายว่าแล้วนี่ น้ำเริ่มมาแล้วมันเก็บน้ำกันเบิดแล้ว
เลิกบ่นี่
บัวเด้อเหรอ เดี๋ยวนี้มันเป็นหากบัวไปแล้ว
มันบอกคือบ่เคยลง
ลงแต่มันลงกับบัวดูอยู่
โอ้พอลงไหนอยู่
แต่ลงไปกลางก็มีแต่ตม
ว้ากี่ต้มแหม
งานมีแต่ตมอยู่กลาง
ป้าเดี๋ยวมันลงไปเก็บเต็ม
หมู่โพสูงๆไอ้บ่เก็บจักเที่ยอ้ายเก็บแต่หมู่อยู่ใต้น้ำมันเลยขาว
เราบอกว่า บ่แม่นเราบอกว่าไอ้ มันสิเน่าใส่อันนี้ก็เลยเก็บออกหมู่บานๆ
เน่าเด้อ แต่ใบมันก็เน่าเบิดแล้ว เพราะหมู่ใต้น้ำมันใหญ่กว่ากันมันสั้นแต่มันใหญ่
เอา คือขาวดีแท้
ก็นั่นแหละหมู่ดอกคันได้พ่นน้ำ ดอกใหญ่กว่ากัน
พอละตายแล้ว กินลงไปกินฮอดปานนี้สิกินซ้ำเลย กินจนเอียตัน
มันได้ฮอด7มื้อ7คืนได้ไหม
ฮะ
<laughs> เก็บกินให้มันครบอาทิตย์หนึ่งเลย
โอ้ย
<laughs>
กินหออาทิตย์หนึงสิบ่ต้องกินหยังแล้ว
เออกินแต่สายบัวมัน
ลงเทียบแล้วมื้ออื่นบอกเขามาดำหน้าซอยพร้อมเลย
บอกไปละ
เอาผู้ใดสิมาซอยก็มาซอยไปเอา
จักแหล้ว บ่
ผู้สาวเจ้าได้หลายคน
มีเส้นสายให้มาช่วยแหล้ว
<laughs>
วัยรุ่นจักหนีไปไสเบิด
ยามเห็นหน้านี้สิ นอกจากยามสีเขาหลายคนสิ
ยามสีข้าวก็บ่มีเดี๋ยวนี้ แบกข้าวยังหาย เสียไปไสเบิดบุ
บอกกันแล้วก็กินเป็นไง เจียกันแบกเข้า เขียนในอาจารย์นี่มันห่องบ่
ฮะ
อันนี้มันห่องวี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 
ฮ้องเบิดล่ะกล้อง แต่ใบไม้พัดปลิวมันยังฮ้องเลย
มา บ่ดีดอก น้องบอกด้วยความห่วงใย
ดี
คงบ่มีทาง
หลอกร้องเพลงแบบหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ ฮ้องให้เบิด
เขาบ่ได้ลองเสียงผู้หญิงเนาะ
นั่น
เนี่ย
นั่นแหละ โอ้กล้องโอ้กล้อง วิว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  อืมวางไว้ อีก2 มื้อค่อยมาเอา หมาคือหลายแต่ว่า
มันยังแต่
เซ่
หกตัวพุ่นแล้ว อย่ามาถ่ายคน